สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคนกับสถานีข่าวเที่ยวภาคกลางที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดแม่นางปลื้มค่ะ วัดแม่นางปลื้มนี้นะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดนางปลื้มค่ะ ตั้งอยู่ริมคลองเมืองหลังตลาดหัวรอค่ะ ซึ่งคาดว่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นค่ะ
ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้มีการปฏิสังขรณ์วิหาร ซึ่งสังเกตได้จากลวดลายปูนปั้นที่หน้าบันด้านหน้า เป็นลวดลายที่ได้รับอิทธิพลจากจีน ภายในประดิษฐานหลวงพ่อขาว หรือพระพุทธนิมิตมงคลศรีรัตนตรัย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ สำหรับสิ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นประจำของวัดนี้ ก็คือเจดีย์ทรงระฆังสิงห์ล้อม ซึ่งสร้างเป็นประธานของวัด อยู่บนฐานสูงล้อมรอบด้วยสิงห์ปูนปั้น ศิลปะอันสืบทอดมาจากเขมรลพบุรี นิยมใช้ในสมัยอยุธยาตอนต้นค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับวัดแม่นางปลื้มที่พวกเราพามาเที่ยวในวันนี้ค่ะ และในตอนต่อไปนะคะ ติดตามชมว่าพวกเราสองคนจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนอีกนะคะ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ